สวดทุกคืนก่อนนอนค่ะ สวดแล้วมีความสุขมาก จิตใจสงบคิดบวกมากขึ้นจะสวดตลอดไปค่ะ สาธุ ค่ะ เจี๊ยบก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ การสวดมนต์นะคะ เวลาเราสวดทุกครั้งนะคะ จิตเราเนี่ยก็จะมีการเชื่อมกับพุทธมนต์ทุกครั้งค่ะ กระแสพุทธมนต์นะคะ ก็เป็นกระแสของไตรสรณคมนะคะ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์นะคะ พอเวลาเราเชื่อมกับกระแสพุทธคุณเนี่ย เราก็จะมีกระแสบุญนะคะหลั่งไหลมา ซึ่งบุญนะคะคือความสุข คือความสบาย คือความปิตินะคะ ใจนะคะเราก็จะชุ่มชื่นนะคะ อยู่ในกระแสบุญค่ะ พอเวลาเราอยู่ในกระแสบุญนะคะ เราก็จะรู้สึกมีความสบาย มีความโปร่งเบาค่ะ พอจิตใจสงบนะคะ เวลาที่คิดสิ่งใดนะคะ สิ่งนั้นก็จะมีกำลังค่ะ พอนำมาคิดบวกนะคะ ชีวิตเราก็จะเป็นบวกบวกนะคะ ก็จะเจอคนดีๆนะคะ เจอสภาพแวดล้อมดีๆนะคะ เจี๊ยบก็ขออนุโมทนาบุญนะคะ กับเพื่อนๆกัลยาณมิตรนะคะ ที่ได้หมั่นสั่งสมบุญในทุกๆวันเลยนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ